อุปกรณ์ที่ทดสอบร่างกายที่เผยแพร่ในสตอรี่ของนักกีฬาคือเครื่องอะไรบ้างคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาเล่าความทันสมัยความมหัศจรรย์ของเครื่องเหล่านี้ให้ฟังกันค่ะทุกคนรู้ไหมคะ ตอนนี้ทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยของเรานะคะ เข้าเก็บตัวที่ตึก 200 เตียงการกีฬาแห่งประเทศไทยกันแล้ว เก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขัน 3 รายการที่จะถึงในอีกไม่นานนี้ ที่สำคัญเน้นที่รายการชิงแชมป์โลกเป็นหลักนะคะ การฝึกซ้อมครั้งนี้มีเวลาค่อนข้างนานค่ะ ถ้าเรามองแมตช์ชิงแชมป์โลกเป็นหลักนะ โดยนักกีฬาทุกคนนะคะ ก่อนเข้าเก็บตัวฝึกซ้อม จะมีการวัดค่าต่างๆของทุกส่วนในร่างกาย เช่น มวลกล้ามเนื้อไขมัน การเกร็งกล้ามเนื้อต่างๆ ค่ะ เป็นต้น และก็มีคนถามแอดเข้ามานะคะ เรื่องเครื่องหรืออุปกรณ์ที่ปรากฏเผยแพร่ในสตอรี่ของนักกีฬาคือเครื่องอะไรบ้าง ที่นักกีฬาแทบจะร้องโอดโอยกันเลยค่ะ เมื่อเจอพวกเครื่องเหล่านี้ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักเครื่องเจ๋งๆ หุ่นยนต์ล้ำๆพวกนี้กันนะคะ ทุกคนสุดยอดมาก และก็โหดมากเช่นกันค่ะ ไม่งั้นนักกีฬาคงไม่ร้องแทบจะตายกันขนาดนี้เลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ แอดต้องบอกว่าศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ มีการปรับปรุงศูนย์ใหม่ มีอุปกรณ์ที่เต็มไปด้วยคุณภาพและทันสมัยมาก มูลค่ากว่า 700 ล้านบาทเลยนะคะ ทุกคนพวกเครื่องต่างๆในศูนย์นี้ ศูนย์นี้ถือเป็นเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของนักกีฬา โดยเฉพาะวอลเลย์บอลนะคะ ในการแข่งขัน VNL ที่เพิ่งผ่านมามากๆเลยค่ะทุกคนทางสมาคมวอลเลย์บอลนะคะทำงานร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬามาอย่างยาวนานค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกตัวนักกีฬา ระหว่างการแข่งขันและหลังการแข่งขันค่ะ นักกีฬาจะเน้นการฟื้นฟูร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นหลัก คือมีทั้งฟิตเนสและเครื่องฟื้นฟูต่างๆ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยนะคะ มีความสำคัญมากต่อผลงานของนักกีฬาทำให้ร่างกายของนักกีฬาแข็งแรงและ firm ขึ้นมากๆ ถ้าร่างกายของนักกีฬาคนไหนมีปัญหานะคะ ทางศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะแก้ปัญหาให้ตรงจุดในจุดนั้นๆ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ได้กล่าวว่าทางศูนย์นะคะ พร้อมสำหรับการสนับสนุนและให้บริการทางด้านวิทยาศาสตร์ และเวชศาสตร์การกีฬากับทุกสมาคมการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทีมนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ทีมชาติไทยเข้ารับการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ณ อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ก่อนกลับเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อม ก็คือถ้าแอดลงคลิปเนี่ยทุกคนเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บตัวเพื่อเตรียมแข่งรายการ AVC ครับและ World Grand Prix และแมตช์สำคัญคือชิงแชมป์โลก World Championship ค่ะ นักกีฬาทุกคนทำการทดสอบสมรรถภาพ โดยใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาประกอบไปด้วย 1 ค่ะ เครื่อง DXA เป็นเครื่องวัดมวลกล้ามเนื้อและไขมันในร่างกายค่ะ ด้วยวิธี Dual Energy X-ray Absorptiometry นะคะทุกคน โดยเครื่อง DXA เนี่ยนะคะจะปล่อยรังสี X ที่มี 2 ค่าพลังงานผ่านร่างกาย โดยรังสีจะลดทอนพลังงานโดยกระดูกและเนื้อเยื่อ ซึ่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากันค่ะ หลังจากนั้นเครื่องจะคำนวณหาความหนาแน่นของแต่ละพิกเซลของภาพที่สแกนได้ แล้วนำไปวิเคราะห์ความหนาแน่นค่ะ เครื่องนี้นะคะ นอกจากการตรวจมวลกระดูกแล้วนะคะ DXA ยังสามารถใช้เพื่อตรวจหามวลไขมันและกล้ามเนื้อนะคะ เทคนิคที่ค่อนข้างใหม่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับการตรวจด้วยวิธีอื่นๆ ก็คือเครื่องนี้สามารถเห็นมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันในร่างกายนะคะ เพื่อเราจะนำไปในกระบวนการถัดไป อุปกรณ์หรือเครื่องตัวที่ 2 ค่ะ เป็นเสียงฮือฮามากต่อวงการโซเชียล คือเครื่อง isokinetic ค่ะ แล้วก็ isometric คือเป็นการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา เป็นเครื่องที่วัดสมรรถภาพการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ เช่นข้อไหล่ข้อศอกข้อมือข้อสะโพก หรือข้อเข่าที่เราเห็นนักกีฬาทำกัน แล้วก็เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพด้วยความแข็งแรง ความอดทนและฝึกกำลังของกล้ามเนื้อให้นักกีฬาค่ะ และเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักกีฬาด้วยค่ะ หลังการออกกำลังกายหรือการที่นักกีฬาไปแข่ง VNL กลับมา เพื่อให้นักกีฬาฟื้นร่างกายได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตในการฝึกซ้อมได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เครื่องนี้นะคะ เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวที่ความเร็วคงที่ไม่ว่าจะมีแรงต้านแตกต่างกันระหว่างการเคลื่อนไหวนั้นนะคะ การทดสอบและการฝึกกล้ามเนื้อด้วยเครื่อง isokinetic เนี้ยใช้กันในต่างประเทศมามากกว่า 30 ปี และถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการทดสอบประสิทธิภาพในข้อเข่าข้อศอก หรือว่าข้อสะโพกเลยค่ะ แต่เครื่องนี้ทำเอานักกีฬาทุกคนร้องเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ด้วยความที่เครื่องมันอัตโนมัติใช่ไหมคะทุกคนเราไม่สามารถบังคับเครื่องได้ คือเราต้องเป็นการวัดในการแบบไปตามเครื่องเลย หน้านักกีฬาก็คือร้องขอชีวิตเลยค่ะ เมื่อโดนเครื่องนี้ และเครื่องที่ 3 นะคะ เครื่องสุดท้ายคือเครื่อง Gas Analysis ค่ะ หาค่า VO2 max มันคืออัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายในขณะที่ออกกำลังกายค่ะ การตรวจ VO2 max คือทำให้เห็นถึงความฟิต ความอึดของร่างกาย ในการตอบสนองของระบบการเผาผลาญอาหาร หรือระบบการหายใจ และระบบของหัวใจและหลอดเลือดต่อการออกกำลังกายค่ะ ในการตรวจ VO2 max นะคะ สามารถนำไปใช้ในการปรับตารางการฝึกซ้อมของนักกีฬาได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดึงไขมันมาเป็นแหล่งพลังงานให้กับร่างกายค่ะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่นะคะคือ 3 เครื่องที่นักกีฬาได้เข้ารับการทดสอบร่างกายในวันที่ 27 ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ต้องถือว่าเครื่องเหล่านี้นะคะ ช่วยฟื้นฟูและทำให้โค้ชทราบว่าการฝึกซ้อมควรจะเป็นในแนวทางไหน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในการฝึกซ้อมรอบต่อๆไปค่ะ ถือว่าศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ คือเบื้องหลังส่วนหนึ่งที่มีผลให้นักกีฬาทำผลงานออกมาได้ดี ตอนนี้นะคะ นักกีฬาทุกคนเข้าเก็บตัวแบบเต็มรูปแบบกันแล้ว เพื่อเข้าซ้อมไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ต่อไปโดยเฉพาะชิงแชมป์โลก แต่มีรายการย่อยคั่นอีก 2 รายการนะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดรายการย่อยนะคะ ย้อนดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ ตอนนี้พวกเราต้องเป็นกำลังใจให้นักกีฬาฝึกซ้อมร่างกายให้แข็งแรงที่สุดนะคะ เพื่อจะได้มีแรงมีความพร้อมแบบสมบูรณ์แบบไปไฟกับทีมต่างๆ ระดับโลกที่จะต้องเจอในไม่ช้านี้ค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องอะไรแอดจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปด้วยค่ะ